คุณเคยมั่นใจไหมคะ ว่าอาหารเม็ดที่น้องหมาน้องแมวทานอยู่ทุกวันปลอดภัย 100%จริง ๆ ในฐานะคนรักสัตว์เราย่อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาค่ะ แต่บางครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในอาจไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่คือสารปนเปื้อนแฝงที่เราอาจมองข้ามไป อย่างแรกคือสารกันบูดสังเคราะห์ค่ะ เช่น BSA หรือ BHT แม้จะช่วยยืดอายุอาหารได้นาน แต่หากสะสมในร่างกายระยะยาว อาจส่งผลเสียต่อตับและไตได้ ต่อมาคือสีและกลิ่นสังเคราะห์ค่ะ สิ่งเหล่านี้ถูกเติมเข้ามาเพื่อดึงดูดใจเจ้าของและกระตุ้นความอยากของน้องๆ แต่อาจก่อให้เกิดสารตกค้างหรืออาการแพ้ตามมาได้ ข้อ 3 ที่น่ากังวลมากคือไมโคทอกซิน หรือสารพิษจากเชื้อราค่ะ มักปนเปื้อนมากับวัตถุดิบจำพวกธัญพืชที่เก็บรักษาไม่ดี สารพิษนี้ทนความร้อนสูง และสะสมทำลายภูมิคุ้มกันได้ ข้อ 4 สารให้ความหวานสังเคราะห์ โดยเฉพาะไซลิทอล มักแฝงมาในขนมหรืออาหารเสริมบางชนิด ซึ่งอันตรายถึงชีวิตสำหรับสุนัขเลยนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ สุดท้ายคือ โลหะหนัก เช่น โลหะหรือปรอทที่อาจปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมมาในวัตถุดิบคุณภาพต่ำ ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบประสาทในระยะยาวค่ะ การอ่านฉลากให้เป็นคือพลังที่จะช่วยปกป้องสุขภาพของน้องๆได้ค่ะ เลือกแบรนด์ที่โปร่งใส ตรวจสอบแหล่งที่มาได้ และมีมาตรฐานการผลิตที่เชื่อถือได้นะคะ